เมื่อกี้ค่ะนั่งหนึ่งนั่งรถเมล์สายสิบสองนะคะลงจากสวนดุสิตนะคะลงมา มาลงที่อนุสาวรีย์ค่ะเดี๋ยวเราจะ มาทานอาหารที่นี่กันนะคะเมื่อยมือมาก อ่ะ มากับเพื่อนนะคะ ไหวไหมคะ ไม่ไหวเราไม่ไหว เพื่อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอาหารทานกันนะคะ เมื่อยค่ะ นี่ค่ะอนุสาวรีย์ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปทานข้าวกันที่ศูนย์อาหารนะคะจะเดินตรงไปได้เลยค่ะ นี่ แต่ขากลับเราไม่พานั่ง บี ที เอส นะคะเดี๋ยวเราจะพานั่งสายเจ็ดเจ็ดไปลง ไปลงนครชัยแอร์เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ค่ะเรากำลังจะรอรถ เที่ยวกลับสุรินทร์นะคะรอบสามทุ่มยี่สิบห้าเอ้ยสามทุ่มสี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีนะคะเดี๋ยวจะเรียกขึ้นรถนะคะตอนนี้ก็พากันอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะคะพร้อมนอนบนรถนะคะคนเยอะมากค่ะวันนี้ อ่ะ ง่วงนอนใช่ไหมคะ ไม่ง่วงเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นรถกันนะคะเอ่อ อ่านี่ค่ะ เที่ยวของเราชานชาลาที่ห้านะคะสุรินทร์ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถนะคะ อ่ะ
อันนี้ไปสามทุ่มห้าสิบครับสามทุ่มห้าสิบ
คน
ชานชาลาแปดนะครับเป็นรถราศีสไลด์ไปรอตรงหน้าชานชาลาแปดนะ
อืม
ตั๋วลูกค้าเป็นสามทุ่มห้าสิบครับไปกับรถราศีสไลด์ครับ ใช่ครับเป็นรถไปลงสุรินทร์ได้เหมือนกันครับแต่ไปไปไปรถราศีสไลด์
เออ ตาไวมาก
ดูในดูในตั๋วเลยครับรายละเอียดอยู่ในตั๋วมีบอกครับ
จ้ะ อ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เราถูกอ่ะค่ะ อ่า อันนี้ค่ะรอบรถของเรา นี่ค่ะ อ่ะเข้าข้างในไปนะคะ
ใช่ฉันจะเอาอันนี้
นี่ค่ะ อ่า นี่ค่ะของเรา จะเตรียมตัวนอนกันนะคะ ไว้ข้างบนไหมจ๊ะ